สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธที่ 29 กันยายน 2564 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
SET Index เปิดตลาดมาเช้าวันนี้นะครับย่อลงไปประมาณ
ค่ะ
5 จุดได้นะครับรับแรงกดดันจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับในประเทศก็แน่นอนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่กดดันภาพของธุรกิจนะครับอุตสาหกรรมต่างๆที่เคยมีบทเรียนมาแล้วนะครับจากในอดีตที่ผ่านมาอันนี้ต้องเฝ้ารอสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในต่างประเทศดาวโจนส์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าปรับย่อลงไปหนักทีเดียวฮะ600 กว่าจุดทีเดียวนะครับเกือบๆ600 จุดนะฮะปัจจัยสาเหตุมาจากอะไรกันบ้างมีหลากหลายส่วนด้วยกันครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่มีการคาดการณ์ระยะของเงินเฟ้อที่น่าจะมีการลากยาวไปกว่านี้นะฮะเรื่องของตัวเลขที่น่าจะสูงไปแตะ 4% ภายในปีนี้นะครับอันนี้เป็นถ้อยแถลงของทางเจเน็ต เยเลนแล้วก็เจอโรม พาวเวลนะครับที่เกิดขึ้นต่อสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับมีการชี้แจงกันไปและการที่เงินเฟ้อมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นแบบนี้นะครับก็ทำให้หลายฝ่ายมีความกังวลในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับจะมีการขึ้นเร็วกว่าที่มีการคาดการณ์กันหรือไม่ประมาณ 1 ปีนะครับอันนี้น่าจับตาอย่างมากนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีเรื่องของ bond yield สหรัฐที่กลับมาเร่งตัวขึ้นอีกครั้งนะครับเป็นการเร่งตัวของ bond yield ระยะ 10 ปีมาสู่ในรอบ 54% แล้วก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดนะครับในรอบหลายๆเดือนนะครับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาประมาณเดือนมิถุนายนสาเหตุสำคัญก็มาจากเรื่องของดอลลาร์นะครับที่ตอนนี้มีการปรับค่าแข็งขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งความกังวลต่อความอ่อนไหวนะครับทั้งในเรื่องของ bond yield ทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยตรงนี้ทำให้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐถูกเทขายทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างจะอ่อนไหวต่อดอกเบี้ยฮะการที่ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยในแง่หนึ่งมันก็ทำให้ภาพธุรกิจนะครับที่มีต้นทุนการกู้ยืมต่างๆมีภาระที่เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยพอภาระเพิ่มสูงแบบนี้ก็อาจจะนำมาสู่เรื่องของรายได้หรือผลประกอบการนั่นเองนะครับรวมถึงเงินปันผลที่จะจ่ายให้กับบรรดาผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตานะครับก็คือเรื่องของการขยายเพดานหนี้สาธารณะเพดานหนี้ของสหรัฐนะครับซึ่งถือว่าตอนนี้เองเนี่ย ตลาดกำลังถูกกดดันนะครับจากความขัดแย้งของสภาคองเกรสนะครับที่ต้องมีการอนุมัติร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวนะครับแล้วก็การเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐนะครับหลังจากที่ตอนนี้เองเนี่ยยังมีความขัดแย้งที่ไม่ลงรอยกันนะครับของทางสองฝากฝั่งของทางการเมืองนะครับทำให้เรื่องของความเสี่ยงด้านงบประมาณเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่สร้างแรงกดดันต่อความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
และแน่นอนนะคะว่าปัจจัยดังกล่าวแล้วล้วนโตแต่ส่งผลนะคะต่อทิศทางของตลาดหุ้นในโซนเอเชียเช่นเดียวกันละค่ะรับรู้ปัจจัยนี้นะคะส่งผลทำให้ทิศทางของเช้าวันนี้บรรยากาศการลงทุนไม่ค่อยสดใสค่ะถ้าหากว่าเราไล่เรียงดูนะคะจะเห็นได้ว่าภาพล่าสุดนะคะตลาดหุ้นนิเคอินั้นร่วงลงไปกว่า 2.46% หรือว่ากว่า 741 จุดนะคะในขณะที่เซี่ยงไฮ้นั้นปรับตัวร่วงลงมา 1.89% หรือ 68.20 จุด ส่วนทางด้านของฮั่งเซ็งเองค่ะ ปรับลดลงมานะคะ 0.6% นะคะ 143.71 จุดแล้วค่ะท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ในระยะเวลา 10 ปีที่ปรับตัวเร่งขึ้นสูงที่สุดนะคะ ในรอบระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียค่ะ จากระดับที่เร่งตัว 1.56% นะคะ ก็ไหลลงมานะคะ ทดสอบที่ระดับสักประมาณ 1.529% นะคะ ซึ่งปัจจัยนี้ก็ส่งผลทำให้ทิศทางของราคาทองคำเมื่อวานนี้ที่มีการปรับตัวดำดิ่งลงไปนะคะ ทดสอบระดับที่ต่ำกว่า 1,730 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็เริ่มมีการ rebound กลับค่ะ เช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนะคะ ราคาทองคำนั้นปรับตัวขึ้นมาเรียกว่าเป็นการ rebound นะคะ ขึ้นมาทดสอบที่ระดับแนวต้านสักประมาณ 1,740 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนวโน้มช่วงนี้ทิศทางราคาทองคำนั้นยังเป็นแนวโน้มขาลงค่ะ ใครที่ไม่สามารถรองรับความผันผวนได้อาจจะต้องมีการหลีกเลี่ยงการซื้อขายเป็นการชั่วคราวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอจังหวะในการที่จะดักซื้อในช่วงราคาต่ำๆ เพราะว่าหากเทียบไปในเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนตุลาคมภาพรวมเนี่ยน่าจะมีความสดใสมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าเทียบกลับไปในเดือนสิงหาคม ระดับต่ำสุดที่ลงไปทดสอบเนี่ยนะคะ 1,680 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ และช่วงเวลานี้กำลังอยู่ในช่วงของปิดท้ายไตรมาสที่ 3 ด้วย อาจจะมีความผันผวนได้ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเราไปดูนะคะ ภาพบรรยากาศของโควิดสายพันธุ์เดลต้าก็เป็นภาพกดดันความต้องการใช้น้ำมันเช่นเดียวกันนะคะ เช้าวันนี้ราคาน้ำมันนั้นเริ่มมีแรงเทขายทำกำไรค่ะสำหรับเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ 74 ดอลลาร์ 14 เซนต์เบรนท์นะคะยืนอยู่ที่ 77 ดอลลาร์ 17 เซนต์แล้วก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ จากทางด้านของ China Evergrande ค่ะ ที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตหนี้นะคะ ล่าสุดทางด้านของ China Evergrande นั้นมีการแจ้งต่อตลาดหุ้นฮ่องกงระบุบอกว่าบริษัทนั้นนะคะกำลังจะขายหุ้นที่ชื่อว่าธนาคารเซิงจิ้งนะคะ ให้กับรัฐบาลจีนค่ะ มูลค่ากว่า 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินหยวนก็ประมาณ 9.99 พันล้านหยวน เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมากอบกู้วิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และในวันที่ 29 กันยายนก็เลยค่ะนะคะ จะครบกำหนดจ่ายดอกเบี้ยก้อนโตอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับตอนนี้มีทรัพย์สินอะไรก็ต้องมีการขายกันหมดนะครับอย่างที่หลายท่านทราบกันดีแล้วก็หลายสำนักมีการวิเคราะห์กันไว้นะฮะว่าแนวทางการช่วยเหลือของรัฐบาลจีนไม่น่าจะใส่เงินทางตรงอาจจะเป็นแนวทางนี้แหละก็คือนำทรัพย์สินนะครับนำหุ้นที่ถือไว้ในบริษัทต่างๆเนี่ยขายให้กับรัฐบาลนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเช้าวันนี้นะคะ
ครับ
ทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเรานะคะ อ่อนค่าที่สุดในรอบ 4 ปี 33 บาท 89 สตางค์นะคะ จะกระทบต่อทิศทางของฟันโฟลไหลเข้าไหลออกหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ หลังจากที่เช้าวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยไหลลงไปทดสอบที่ระดับใกล้ๆ 1,600 จุดนะคะ แต่เริ่มมีแรงซื้อกลับแล้วค่ะ rebound ขึ้นมาได้นะคะ ล่าสุดนั้นติดลบไป 2.47 จุดนะคะ ดังนั้นภาพรวมของการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกันทราลดาวัน ณ อยุธยากรรมการบริหารสายงานธุรกิจค้าหลักทรัพย์1บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแทนคุณตั๊กครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ครับวันนี้เองเหมือนเซ็ตตอนช่วงเปิดตลาด 1,600 จุดน่าจะทัดทานไว้ได้นะครับแนวโน้มทั้งวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วการที่ 1,600 จุดเนี่ยเป็นแนว support ถือว่าเป็นแนว support ที่สำคัญในรอบนี้นะครับ จะเห็นสังเกตได้ว่าพอลงมาที่ 1,600 แน่นอนจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดนะครับเพราะเนื่องจากว่า
ครับ
ตั้งแต่ดัชนีขึ้นไป 1,600 กว่าๆขึ้นไปเนี่ยครับ30-40 เนี่ยก็มีแรงขายนะครับ ซึ่งก็มีการคาดการณ์อยู่แล้วว่าเอ๊ะน่าจะลงมาที่ 1,600 นะครับ ซึ่งเป็นการปรับฐานลงมา ซึ่งมองที่ระดับ 1,600 เนี่ยผมคิดว่าเป็นระดับที่นักลงทุนผมว่านักลงทุนมองอยู่แล้วจ้องอยู่แล้วที่จะเก็บรอบนี้นะครับ เป็นการเริ่มเก็บของการสะสมรอบใหม่ครับผม
อืม ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเรามองเนี่ยนะคะ ปัจจัยรอบด้านเลยอย่างทางด้านของต่างประเทศเอง เรื่องของทิศทางอัตราเงินเฟ้ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่เร่งตัวขึ้นเนี่ยเรามองว่ามันน่าจะมีผลกระทบต่อแนวโน้มของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเราและมีผลต่อฟันโฟลยังไงบ้างคะพี่การ
สำหรับคือ fund flow เนี่ยผมขอตรงนี้นิดนึงนะครับ fund flow เนี่ยอย่าหวังว่าจะกลับมาซื้อเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับบทบาทที่หุ้นเราจะขึ้นต่อไปเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องของ fund flow นั่นคือไม่ใช่ของฝรั่งนะครับ
ค่ะ
การที่หุ้นไทยเราขึ้นมาตอนนี้ล้วนๆเนี่ยรายย่อยสถาบันในประเทศเป็นหลักนะครับ
อืมฮึ
อืม
จะมีครับบางครั้งฝรั่งเข้ามาอะไรล่ะซื้อ 2-3 วันแล้วก็คิดไปไกลแล้วก็ว่าเขาจะกลับมานะครับ
ครับ
สักพักเดี๋ยวเขาขายออกไปอีกนะครับ
อืมฮึ
<laughs>
คือเขาพูดดีด้วยนิดหน่อยก็นึกว่าเขาจะกลับมานะครับ
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้วก็ยังอยู่ฝั่งขายอยู่นะครับ
ฮึ
ค่ะ
อยู่ฝั่งขายโดยตลอดฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความพยายามที่จะ
ครับ
เรียกฟันโฟกลับมาผมว่ายังไม่มีนะครับตลาดหุ้นไทยจะขึ้นต่อไปได้ก็คือสถาบันในประเทศนักลงทุนรายย่อยเป็นตัวหลักนะครับโดยเฉพาะสถาบันนะครับ นั้นเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจก็คือหมายถึง consumption ในประเทศนั่นเองที่จะเป็นตัวผลักดันเศรษฐกิจของเราต่อไปในช่วงที่เปิดประเทศครับผม
อืมครับปัจจัยที่จะหนุนในระยะต่อไปนะครับจากฐาน 1,600 จุดให้ไปสู่ระดับถัดไปเนี่ย ทางเราเองเรามองปัจจัยส่วนไหนที่จะสนับสนุนได้บ้างไหมครับ
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือการเปิดประเทศนะครับ
ค่ะ
อืม
เปิดประเทศรับวัคซีนนะครับการฉีดวัคซีนที่มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นนะครับจำนวนวัคซีนที่เข้ามามีมากขึ้นคนฉีดเข็ม2มีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเดือนตุลาเราคุยกันอยู่แล้วว่าเราจะฉีดกันเรียกว่า เข็มกับแขนจะมาเจอกันอย่างเยอะมากนะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ทั้งเข็มทั้งแขนเนี่ยก็คือตัวนี้ครับจะเป็นตัวเร่งทำให้เกิดเศรษฐกิจที่ดี consumption ที่ดีแล้วเราก็จะทยอยเปิดประเทศโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวก็เหมือนกันครับนักท่องเที่ยวก็ยังคงเป็นนักท่องเที่ยวไทยนะครับนักท่องเที่ยวกำลังในประเทศนะครับซึ่งจะเป็นตัวผลักดันนั่นก็คือจุดที่จะเสริมทำให้ดัชนีเนี่ย ขึ้นไปได้นะครับ ไปถึงตรงไหนเราก็มองปัจจัยพื้นฐานไว้ที่สักประมาณ 1,670 โดยประมาณนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าปัจจัยวัคซีนยังมีอยู่ไอ้เรื่องของขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับถ้าของสหรัฐเนี่ยก็คงจะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเขาส่งไซมาอย่างนั้นแต่ถ้าคุณแพงกับคุณตั๊กจำได้เนี่ยครั้งที่แล้วเราประชุมกนง.ซึ่งประชุมวันนี้นะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ครั้งที่แล้วเนี่ยประชุมจำได้ไหมครับว่าเสียงแตกนะครับ
อืมฮึ
มีจะลดด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับ
นะครับนั่นคือผมกำลังจะบอกว่าอะไรสหรัฐเขามีสิทธิ์จะขึ้นเพราะว่า ต้องบอกว่า เศรษฐกิจเขากลับมาแล้วอ่ะของ
อืม
ครับ
เรานี่ยังวิ่งอยู่หลังๆเขาเลยครับยัง
อืมฮึ
ค่ะเรียกว่าลุ่มๆดอนๆ
ขึ้ น ใช่ครับขึ้นไม่ไหวฮะยังขึ้นไม่ไหวดูถ้าจำกันได้เสียงผลที่แล้วยังเหมือนจะ
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะครับต้องดูคราวนี้แต่ผมว่าเขาได้ออกมาหน้าคงฮะน่าจะคงดอกเบี้ย
ครับ
ค่ะถ้าเรามองแล้วก็ประเมินในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะจังหวะช่วงเวลานี้ก็จะเป็นการเก็บรอบใหม่สิใช่ไหมคะพี่การแล้วเราจะมีการวางแผนกลุ่มไหนดีคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับน่าจะเป็นการเก็บรอบใหม่ ผมคิดว่าก็ยังเป็นกลุ่มธนาคารก็ยังน่าสนใจนะครับพลังงานแน่นอนคือตอนนี้
ค่ะ
ที่ได้รับแรกๆมันต้องท่องเที่ยวอาหารมันได้แน่ถ้าเปิดประเทศถูกไหมครับเป็นแถวแรกเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ต่อไปแถวสองก็คือพวกเศรษฐกิจดีหุ้นฉันก็ดีด้วยก็คือ กลุ่มแบงก์กลุ่มธนาคารพาณิชย์พวกนี้ครับก็ยังไปต่อได้นะครับรวมถึงกลุ่มพลังงานแน่นอนพอเศรษฐกิจกลับมาก็ต้องมีการใช้พลังงานมากขึ้น นะครับงั้นก็น่าจะเป็นกลุ่มพวกนี้ครับผม
ค่ะ
ครับอย่างกลุ่มธนาคารที่มีการเก็งกำไรกันสูงในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับณปัจจุบันที่ราคาเริ่มมีการปรับฐานลงมาแล้วถือเป็นจังหวะในการเข้าลงทุนได้ไหมฮะ
ครับ ผมคิดว่ายังเป็นจังหวะนะครับยังเป็นจังหวะในการเข้าลงทุนถ้าดูแล้วปัจจัยพื้นฐานของแบงค์ที่ให้กันไว้นี่ก็ยังไปได้อีกไกลเลยครับถ้าผมก็ยกตัวอย่างตัวแรกก็อย่างเคแบงค์อย่างเงี้ยปัจจัยพื้นฐานก็150อย่างเงี้ยครับถ้าลงมา130ก็เป็นการปรับตัวก็ขึ้นไปที่140แล้วก็ปรับตัวลงมาถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
อืมฮึ
ครับ
ถ้าเป็น top pick พี่การจะให้ตัวไหนไว้บ้างคะ
ก็ยังมองกลุ่มแบงค์ครับ
ค่ะ
เคแบงค์เนี่ยครับ
อืมฮึ ครับ
นะครับเพราะเนื่องจากว่าขึ้นแล้วด้วยปรับตัวแล้วด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานก็ยังอยู่ประมาณเหนือกว่าที่ราคาตอนนี้ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่การค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณรายการนะครับสวัสดี
ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะนะคะก็เป็นการประเมินนะคะแนวโน้มของการลงทุนนะคะตอนนี้ถ้าหากว่ามองแล้วในมุมมองของพี่การเองนะคะฟินันเซียสรัสก็ให้ไว้ว่ามองปัจจัยภายในประเทศเป็นหลัก
ครับ ครับเรื่องของฟันโฟต่างชาติก็อย่างที่บอกครับบางทีเข้ามา
ค่ะ
2-3 วันแล้วก็ดีใจกันแล้วนะฮะแต่ว่าในเรดาร์ของต่างชาติยังคงมองเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยยังถือว่าต่ำอยู่เมื่อเทียบกับในภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นเองแรงผลักดันจะเป็นนักลงทุนแล้วก็สถาบันในประเทศมากกว่านะครับส่วนหุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้ครับฝากกันเช่นเคยครับ
ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ KTBST นะครับแนะนำ iNet ครับ
ASL ค่ะมองไปที่ TU ค่ะ
ส่วนบล.ไอล่าแนะนำ GFPT ครับ
ทางด้านหยวนต้านะคะมองไปที่ SCB Advance แล้วก็ BAM ค่ะ
ขณะที่บล.ฟิลิปนะครับแนะนำ Centel Advance แล้วก็ Sen ครับ
วันนี้มีข่าวดีมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเงินช็อตนะคะต่อไปนี้ต้องยืมเงินคนอื่นให้เสียหน้าอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะปลดล็อกมนุษย์เงินเดือนชูตัวช่วย SCB มีตังเพิ่มสภาพคล่องค่ะ คุณธนวัฒน์กิติสุวรรณผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน GTS and Ecosystem ธนาคารไทยพาณิชย์ กล่าวว่าปัญหาสภาพคล่องตึงมือในกลุ่มมนุษย์เงินเดือนมีความรุนแรงมากขึ้นจากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในขณะที่รายได้ลดลงธนาคารไทยพาณิชย์จึงได้เดินหน้าจัดทำโครงการ SCB มีตังโดยนำนวัตกรรมของ SCB มีตังและศักยภาพของ SCB Payroll เข้ามาช่วยแก้ไขวิกฤตสภาพคล่องให้กับมนุษย์เงินเดือนไม่สร้างภาระสำหรับนายจ้างด้วยการเบิกเงินเดือนล่วงหน้า On Demand Asset Wages มั่นใจว่าหลังจากนี้นะคะจะได้รับความสนใจจากองค์กรต่างๆสมัครเข้าร่วมโครงการเพราะสามารถตอบโจทย์การบริหารงานบุคคลขององค์กรยุคใหม่ควบคู่กับการดูแลด้านการเงินให้พนักงานมีทางเลือกในยามฉุกเฉินอย่างลงตัวค่ะสำหรับ SCB มีตังสามารถเบิกเงินเดือนได้เท่ากับจำนวนวันที่ทำงานจริงมาแล้วในเดือนนั้นๆสูงสุดไม่เกิน 50% ของเงินเดือนหรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อเดือนหรือตามที่นายจ้างกำหนดเอาไว้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy และเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในสถานการณ์ปัจจุบันธนาคารได้ปรับลดค่าธรรมเนียมเบิกเงินเดือนล่วงหน้าจาก 1,000 ละ 20 บาทเหลือ 1,000 ละ 10 บาทจนถึง 31 ธันวาคมนี้องค์กรที่สนใจสามารถติดต่อผู้จัดการธุรกิจสัมพันธ์หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.scb.co.th/th/payroll หรือติดต่อไปที่ SCB Business Call Center 027222222 ค่ะ
ครับก็เป็นทางเลือกให้กับมนุษย์เงินเดือนนะครับในช่วงนี้เองอาจจะมีปัญหาสภาพคล่องกันได้นะครับเดี๋ยวนี้ใช้เรื่องของเทคโนโลยีสามารถเสริมสภาพคล่องส่วนตัวกันได้ด้วย
เรียกว่าไม่ต้องเสียหน้านะคะ
ครับ
SCB Advance ให้ก่อนแล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาวางแผนการลงทุนในรูปแบบของกองทุนรวมกันบ้างค่ะ
ในช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกการลงทุนในรูปแบบของธีมกันบ้างนะครับว่าหลังจากที่สัญญาณของทางเฟดนั้นเรื่องของ QE เรื่องของดอกเบี้ยนโยบายนะครับแล้วก็มีถ้อยแถลงของทางเจอโรมพาเวลนะครับแล้วก็เจเน็ต เยเลนเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับเรื่องของทิศทางเงินเฟ้อจะมีผลต่อการกำหนดทิศทางการลงทุนในรูปแบบธีมการลงทุนอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้ตรวจสอบกับคุณอิสราพุทธตาลศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนวีจำกัดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนายคุณตั๊กครับ
ค่ะอีกไม่กี่วันนะคะจะเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วนะคะเริ่มต้นเดือนแรกของไตรมาสที่ 4 อยากจะให้คุณอิสราช่วยวางแผนค่ะว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยเราจะต้องเจออะไรบ้างและมองภาพรวมการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับผมว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ เราน่าจะเห็นการ เพิ่มตัวขึ้นนะครับของ อัตราผลตอบแทนนะครับหรือ bond yield สหรัฐนะครับ อย่างถ้าเราดูในเดือนนี้จริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่า bond yield ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าตอนต้นเดือนเนี่ย10 ปีก็อยู่ 1.3 นะครับแล้วเมื่อคืนก็ปิดที่ประมาณ 1.5 กว่าๆนะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ ทำให้ตลาด หุ้นเมื่อคืนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับของสหรัฐแล้วก็ของทางด้านยุโรปด้วยนะครับอันนี้ก็คงสอดคล้อง กับที่คุณแพรคุณตั๊กบอกนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่QE tapering จะมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะนะครับแล้วก็ปีหน้าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับเงินเฟ้อก็ยังมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวยิวที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสที่จะไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีความผันผวนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในเดือนตุลาคมที่ถึงนี้ครับ
ครับทีนี้มองถึงเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจโลกบ้างครับหลังจากนี้เองเรามองยังไงบ้างครับนโยบายทางด้านการเงินเป็นแบบนี้เรื่องของมาตรการที่เคยอัดฉีดกันมาจะเริ่มลดขนาดลงมานะครับ
ครับผมว่า ถ้าเราดูของสหรัฐเป็นต้นนะครับถึงแม้ว่านโยบายการเงินเนี่ยอาจจะมีการปรับลดลงนะครับหมายถึงว่าจากที่ผ่อนคลายมากๆเนี่ยกลายเป็นลดการผ่อนคลายลงบ้างนะครับแต่เราถ้าไปดูนโยบายการคลังเนี่ยจะเห็นว่ายังมี sizable ที่จะเข้ามาอยู่นะครับอย่างในเรื่องของ 3.5 ล้านล้าน เหรียญสหรัฐนะครับที่ทางด้านประธานาธิบดีคุณ เสนอเนี่ยคุณโจไบเดนเสนอเนี่ยนะครับก็ยังกำลังจะเข้าสภาอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางด้าน fiscal เนี่ยยังเห็นตรงจุดนี้เข้ามา support อยู่นะครับโดยรวมเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยผมคิดว่ายังโตได้อยู่นะครับอาจจะมีชะลอตัวบ้างในบางประเทศอย่างเราเห็นว่าจีนเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการเติบโตที่น้อยลงนะครับ แต่อย่างของสหรัฐเนี่ยก็คิดว่ายังเติบโตได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับของยุโรปยังโตได้ดีอยู่ครับ
ค่ะสำหรับธีมธุรกิจล่ะคะที่เราจะสามารถลงทุนได้ในเดือนตุลาคมจะไฮไลท์เอาไว้ในกลุ่มไหนดีคะ
ครับ ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับเราก็เห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาพลังงานนะครับเราคิดว่าราคาพลังงานเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับตอนนี้ถ้า นักลงทุนติดตามข่าวกันเนี่ยนะครับก็จะเห็นข่าวในเรื่องไอ้ตัว power shortage ที่เมืองจีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสนใจเนี่ยก็ผมคิดว่าในเชิงในมุมของการลงทุนในกลุ่มพลังงานเนี่ยยังน่าจะได้รับผลประโยชน์อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ในทางต่างประเทศเองเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับอาจจะเห็นตลาดหุ้นผันผวนเนี่ยก็แนะนำว่า ถ้ากำไรแล้วเนี่ยนะครับก็พักเงินในพวกตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกองตราสารหนี้ระยะสั้นหรือว่ากองมันนี่มาร์เก็ตก็ได้นะครับและถ้าเกิดตลาดย่อตัวลงมานะครับก็ค่อยกลับเข้ามาซื้อทางด้าน risky asset กันใหม่นะครับส่วน risky asset ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นทางด้าน develop market นะครับก็กองพวก global equity นะครับก็น่าสนใจนะครับ
ครับในช่วงเวลาแบบนี้เองแนวทางการจัดพอร์ตเปอร์เซ็นต์การจัดพอร์ตเราควรวางแผนยังไงดีครับ
ครับในช่วงนี้นะครับอย่างที่เรียนนะครับเราควรจะลดทางด้านหุ้นลงมานะครับแล้วก็เพิ่มทางด้านตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับหรือพวก Money Market ก็ได้นะครับ รอจนจังหวะที่ตลาดปรับตัวลงมาเยอะๆนะครับหรือว่ายิวสหรัฐเนี่ยขึ้นไปผมคิดว่า ถ้าเราไปดูพันธบัตรสหรัฐเดิมเนี่ยมันก่อนหน้านี้เคยขึ้นไปสูงสุดวัน 1.8 นะครับเราก็อาจจะเอาตรงจุดนั้นเป็นจุดเล็งได้ว่ายิว10 ปีเนี่ยจะขึ้นไปถึง 1.8 หรือเปล่านะครับแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆเพิ่มทยอยเพิ่มทางด้าน risky asset ใหม่นะครับพวกกองทุนหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะสำหรับกองทุนแนะนำที่จะนำมาฝากกันในวันนี้มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับก็ ของบลจ. วีเราตอนนี้เราก็แนะนำนะครับหาจังหวะซื้อกองทุน V Global Equity นะครับอันนี้จะลงทุนใน Develop Market อย่างเดียวนะครับไม่ได้ลงทุนใน Emerging Market นะครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณอิสราคะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการปันพอร์ตนะคะปรับเปลี่ยนนะคะสำหรับเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะหลังจากที่เดือนกันยายนคิดว่าจะชิลๆนะแต่มีหลายปัจจัยนะคะท้าทายแล้วก็ผันผวนเลยทีเดียวค่ะ
อืม คือไม่ใช่แค่ในประเทศต่างประเทศเท่านั้นต้องบอกว่าหลายภูมิภาคทั่วโลกดีกว่านะฮะสหรัฐก็มีปัญหาจีนก็มีปัญหาขึ้นมานะครับใครจะคิดส่วนบ้านเราเองเรื่องของสถานการณ์ในประเทศเองนะครับทั้งเรื่องการเปิดประเทศเรื่องน้ำท่วมก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่มากดดันในช่วงปลายเดือนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะแล้วก็เสริมข่าวดีนิดนึงนะคะสำหรับตลาดหุ้นในเช้าวันนี้นะคะทรูขึ้นมาซื้อขายเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นสีเขียวสดใสนะคะ
ครับ อืมฮึ
เขามีการประกาศร่วมไม้ร่วมมือกับ TikTok ค่ะในการที่จะทำคอนเทนต์นะคะผ่านการตลาดในรูปแบบของ
ครับ
5G มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วล่าสุดเนี่ย TikTok เขาเพิ่งฉลองกันไปนะพันล้าน
ครับ
user นะคะทั่วโลกนะคะรอติดตามค่ะก้าวใหม่ๆนะคะที่จะเกิดขึ้นในแวดวงการสื่อสารและค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ